โอเคค่ะ
ตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบ สอง ระบบไฟฟ้าและโซลาร์เซลล์ครับผม วันนี้มาอัปเดตครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ วันนี้จัดส่ง เก้า ตัวนะครับ เปิดบินปีอ่าเปิดบินวันแรกของปี นะครับ เก้า ตัวนะครับ วันนี้นะฮะลองมาดูนะครับว่า เก้า ตัวนี้มีลูกค้าของ ใครบ้างจากจังหวัดไหนบ้างนะครับ ตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบ สอง ระบบไฟฟ้าและโซลาร์เซลล์มีหลากหลายรุ่นให้เลือกนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นรุ่น หนึ่ง ชั้นนะครับ มีรุ่น สอง ชั้นนะครับ เป็นแบบโดมนะครับ มีเยอะเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทีนี้มาดูว่ามีลูกค้าท่านไหนที่เราส่งวันนี้บ้างนะครับ อันนี้เป็นแบบ สอง เมตร สอง ชั้นนะครับ ของลูกค้าจังหวัดเชียงรายนะครับ ลูกค้าจังหวัดเชียงรายนะครับ ของคุณอัธพงศ์นะครับ แล้วก็มาทางด้านนี้ก็จะเป็นแบบอ่าหนึ่งเมตร สอง ชั้นนะครับ ลูกค้าเจ้านี้สั่ง ห้า ตัวนะครับ ของคุณสัตวัฒน์ นะครับ จากจังหวัดพะเยานะครับ มี หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็เป็นแบบ หนึ่ง ชั้นอีก สอง ตัวของคุณสัตวัฒน์นะครับ ก็จะมี นี่ครับ สอง ตัวนะครับจากจังหวัดพะเยา ลูกค้าเก่านะครับ คุณบังออนนะครับ จากจังหวัดอ่างทองนะครับ แล้วก็จะเป็นของลูกค้าลูกค้าเก่าเช่นกันนะครับ ของคุณอภัสรานะครับ จากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เจ้านี้สั่งเพิ่มอีก สอง ตัวสั่งไปแล้วครับสองนะครับ ว่ารอบนี้สั่งเพิ่มอีกสองนะครับ ตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ สามารถสั่งได้นะครับ มีหลากหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ชั้น สอง ชั้น ทุกรุ่นเป็นแบบ สอง ระบบไฟฟ้าและโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วนะครับ จะส่งให้ลูกค้าได้ถึงบ้านนะครับ สนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดต่างๆ ได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง หก เจ็ด แปด สี่ แปด นะครับ ไลน์ นะครับ ก็ใช้เป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง หก เจ็ด แปด สี่ แปด Facebook pk Solar Page นะครับ ก็จะเป็น ตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบ สอง ระบบนะครับ ก็คือ pk Solar เช่นกันนะครับ สอบถามได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ